พวกที่มาเข้าวัดเข้าวาก็ ให้นำคติ อันดีงามของทางวัดไปใช้นะ คือสถานที่นี้เป็นสถานที่อบรมความดีงามทั้งหลาย ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ มาเพื่อศึกษาอบรมความดีงาม ไปประพฤติปฏิบัติเดี๋ยวเจ้าของแล้วจะเป็นคนดีงามนะไม่ใช่ผู้ใด แต่ว่าตกแต่งเรา ตกแต่งตั้งแต่สิ่งภายนอก มียาวยาความประพฤติอันดีงาม เรา ไม่สนใจประพฤติมันก็ไม่ดี แต่งตัว มันเทวดาสู้ไม่ได้ก็ ไม่เป็นท่าแต่งแต่ตัว เฉยๆไม่แต่งใจแต่งใจแล้วดี ให้แต่งใจแล้วความดีงามมันจะออกจากหัวใจ